สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชาวสวนคนสวยค่ะวันนี้นะคะวี่ก็จะมาให้เพื่อนๆนะคะรู้จักกับต้น นี่นะคะ แก้วนะคะแก้วสารพัดนึกนะคะนี่นะคะ หน้าตาประมาณแบบนี้เลยนะคะคล้ายๆต้นแก้วหน้าม้านะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแก้วสารพัดนึกนะคะเป็นไม้มงคลนะคะเลี้ยงง่ายนะคะ ไม้มงคลเพราะว่าชื่อเขานะเป็นมงคลเนาะให้เรานะคะคิดสิ่งใดนะคะสมความปรารถนาดังใจปองเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะวี่ก็จะมา ให้เพื่อนๆนะคะได้ดูว่าแก้วสารพัดนึกนะคะหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไอวี่จะมีต้นแก้วหน้าม้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ มาค่ะ อันนี้นะคะเป็นต้นแก้วหน้าม้านะคะนี่นะคะกำลังเป็นกระแสนิยมเลยนะคะช่วงนี้นะคะ แก้วหน้าม้าของไอวี่นะคะก็จะมี2ใบนะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหลอด1หลอดนะคะ ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะอีก1หลอดตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าหลอดนะ ความแตกต่างของเขานะคะก็ ประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆกันเนอะความเหมือนที่แตกต่างนะคะทุกคน โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะวี่จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เขานะคะโตเต็มที่นะคะโตมากกว่านี้นะคะ กระถางเนี้ยมันเล็กไปแล้วนะคะเราจะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ โดยการนำกระถางใบใหม่นะคะซึ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะมานะคะ1ใบ แล้วเราก็จะใช้ดินนะคะที่เราปลูกนะคะก็ จะเป็นดินของเราเองนะคะจะเป็นดินร่วนผสมขุยมะพร้าวนะคะมะพร้าวสับแล้วก็แกบนะคะมีขี้วัวด้วยนะคะ นี่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะนี่นะคะ ใส่ไปครึ่งกระถางนะคะแล้วก็พักไว้ก่อนเนอะ ส่วนตัวนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นสารพีก็ได้นะคะ ค่อยๆงัดเขาออกมานะคะ ค่อยๆงัดเขานะคะเพราะว่าเดี๋ยวรากจะขาดนะคะ อันนี้เขาใส่ดินอะไรมัน คือต้นนี้วี่ซื้อมานะคะไม่ได้เลี้ยงเองนะ ดินเก่าเราก็ยังเอาไว้อยู่นะ แก้วหน้าม้านี่นะคะเขาก็จะชอบดิน ร่วนซุยนะคะ ผสมกับ มะพร้าวสับนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่ดินเข้าไปนะคะให้เต็มเลย การรดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะเราจะใช้เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ จะให้น้ำเนี่ย วันละรอบเท่านั้นนะคะเราจะใช้ให้แค่วันละรอบนะคะ ถ้าบ้านใครจะให้น้ำตอนเช้าก็ให้ตอนเช้ารอบเดียวนะคะถ้าบ้านใครจะให้น้ำตอนเย็นก็รอตอนเย็นรอบเดียวนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันนะคะ เราก็จะใช้เป็นฝักบัวรดน้ำนะคะอันนี้จะขอล้างใบเขาด้วยนะ รดให้ชุ่มแล้วก็พอนะคะแล้วก็เก็บไว้นะคะ นี่นะคะการเปลี่ยนกระถางนะคะแก้วสารพัดนึกของไอวี่นะคะก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปตั้งตรง ที่มีแสงแดดผ่านนะคะ แล้วก็ อย่าให้โดนแดดจัดนะคะถ้าโดนแดดจัดนะคะใบเขาจะไหม้เนาะ เขาชอบแดดลำไรนะคะประมาณ 70-30 ก็ได้นะคะโดยประมาณนะคะ เอาละค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชาวสวนคนสวยด้วยนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะบ๊ายบายไปละจ้า